สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังออกแบบอะไรอยู่คะ
มินิฟาร์ม
ฟาร์มโปรเจกต์ใหม่
ครับ
อุบไปนิดนึงอ่ะเปิดให้ดูนิดนึงเอารั้วคาวบอยลงหน่อยเอารั้วคาวบอยลงนิดนึง
รั้ว รั้ว
กำลังจะ run โปรเจกต์นี้นะคะทุกคนที่รอโปรเจกต์มินิฟาร์ม กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะซูมมาใกล้ๆรั้วคาวบอยเข้าแล้วจ้าเข้าใน 3D ก่อนนะจ๊ะของจริงรอแป๊บนึง
อืม
<laughs> ค่ะ แปลงสำหรับคนที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะเห็นเกรซโพสทุกวันเลยสตรอเบอรี่บ้างมะเขือเทศบ้างพริกบ้างข้าวโพดบ้างก็อยากจะมีฟาร์มเล็กๆเนาะมาไว้แบบว่าตื่นเช้ามาเก็บผักผลไม้มาทำกับข้าวทานเองนะคะโปรเจกต์นี้เหมาะมากๆนะคะตอนนี้เกรซกับคุณครูกำลัง
อืม อืม
run โปรเจกต์นี้อยู่แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ เราจะคุยกันเรื่อง รั้วค่ะตอนนี้เกรซจะพาคุณผู้ชม ไปพร้อมกับคุณครูนะคะตอนนี้คนงานทำอยู่ฝั่งนู้น
อืม
เป็นการ ยังไม่บอกดีกว่าไปดูหน้างานจริงกันเลยป่ะคุณครูป่ะไปเถอะไปเถอะ
ค่ะ
ไปตามกันไปเลย ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววอล
ไปเลยเดี๋ยวเผื่อเข้าไปใกล้แล้ว
ครับเออ
มีคำถามเลย
เออยิงคำถามมาดีกว่าครับอืม
สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ นะคะที่คนคะทุกคนเห็นรั้วเนอะของโครงการน่านแกรนด์วิลเลจนะคะแต่ว่าความพิเศษของที่นี่คือเกรซเห็นว่ามาอยู่ใกล้ๆนะคะ
อ่ะอ๋อแค่จะ
เกรซเห็นว่าไม่ตรงนี้ค่ะสิเขาทำพ่นอยู่ข้างหลังเนี่ยเกรซเห็นว่าโครงการไม่ได้ใช้
อ่ะ ครับ
มันจะได้เห็น
ครับ
ค่ะคำถามคือเกรซเห็นว่าเราไม่ได้ใช้วิธีการทาด้วยแปรงทาหรืออะไรทั่วไปเห็นวิธีใช้คือถ้าเป็นข้างในคือกำลังใช้เรื่องของการพ่น
ครับผม
นะคะอยากถามว่าทำไมถึงต้องใช้วิธีการพ่นคะ
หนึ่ง ผลลัพธ์ก่อนเนาะพูดถึงผลลัพธ์ก่อนนะครับผลลัพธ์ที่เราใช้วิธีการพ่นเพราะว่า ถ้าเราใช้วิธีการพ่นนะครับตัวสีนะครับจะออกมานะครับ เรียบและเนียนกว่าการใช้ทาเพราะว่าเวลาเราใช้ทาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแปรงหรือลูกกลิ้งเอยเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกอะไรมีผิวสัมผัส ของวัตถุนั้นๆไม่ว่าจะเป็นแปรงหรือเป็นลูกกลิ้งเนี่ยเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยมันก็ไปเป็นคลื่นนะครับไปเป็นคลื่นเป็นคลื่นของตัวสี
เรามีเนาะที่เราลองทาข้างในเดี๋ยวจะพาไปดู
นะครับ ใช่ครับทีนี้เนื่องด้วยย้อนกลับมานะครับว่าตัวบ้านของเราเนี่ยเราจะ skim coat ด้วย นะครับ
ไปกินโค้กมาดูฝั่งนี้ เนี่ยค่ะทำไมถึงทาพ่นออกมาเราเรียบขนาดนี้เพราะว่าเนี่ยค่ะพื้นผิวคุณครูพาดูหน่อย
เนี่ยครับ
มันถูก skim มาแล้ว
เนี่ยพื้นผิวเราเนี่ยจะถูก skim coat นะครับเดี๋ยวตอนก่อนพ่นจริงเนี่ยเราก็จะมีการลูบกระดาษทรายอีกรอบหนึ่งให้มันเรียบเนียนนะครับ
เนี่ยค่ะ ดูผิวนะคะเรียบ
ทีนี้พอ ผิวที่ skim coat นะครับ ผิวที่เรา skim coat เนี่ยมันก็ย้อนกลับมาอีกว่าทำไมเราต้องการ skim coat เราทำไมเราต้องทำ skim coat เราเคยบอก
โอเค
ใน part ไปที่แล้วเราต้องการให้ผิว ตัวผิวของบ้านเราเนี่ยมันเรียบเนียนนะครับมันเรียบและเนียนมากที่สุด
เหมือนผู้หญิงแต่งหน้าแล้วลงรองพื้นก่อนเกสว่าแล้วนะถ้าเป็นผู้หญิงฟังคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมแต่งหน้าถ้าไม่ลงรองพื้นเนี่ยมันก็จะไม่เก็บผิวแบบรอยต่างๆแต่อันนี้ลงรองพื้นแล้วนะคะ
นะครับ ถูกต้องครับ ทีนี้เวลาเรา skim coat ไปแล้วเนี่ยครับเวลาเรา skim coat ไปแล้วเนี่ยครับ ตัวข้อดีของมันก็คือตัวปูนนะครับมันจะไม่ดูดสีเข้าไปข้างใน นะครับมันก็จะไม่เปลืองสี ทีนี้พอมันไม่ดูดสีเข้าไปข้างในอะครับผมเวลาเราใช้แปรงนะครับเวลาเราใช้แปรงเนี่ย หรือใช้ไอตัวลูกกลิ้งเนี่ยเราไม่สามารถกำหนด เขาเรียกอะไรน้ำนะครับน้ำตัวเนื้อสีเนี่ยลงไปได้เลยว่า มันจะมากหรือน้อยนะครับมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของแต่ละคนว่ากดมากกดน้อยเพราะเวลาเราจุ่มสีเนี่ยเราขึ้นไปเนี่ยยังไงตัวสีเนี่ยมันเต็มลูกกลิ้งอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้ ตัวน้ำหนักมือของแต่ละคนเนี่ยที่ไปกลิ้งสีเนี่ย บางคนกดมากบางคนกดน้อยมันทำให้ตัว เนื้อปูนนะครับเนื้อคอนกรีตที่เรา skim coat ไปแล้วเนี่ย สีมันจะเยิ้ม นะครับเพราะว่าตัว skim coat เนี่ยเขาจะไม่ได้ดูดสีเหมือนสีทั่วไปนะครับมันก็เหมือนที่คุณเกสบอกครับว่าเหมือนเราลองพื้นไปแล้วนะครับเวลาเราลองพื้นมันก็เหมือนรองพื้นที่มีกันน้ำ เหมือนรองพื้นที่มีกันน้ำครับเวลาเหงื่อเราออกใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ดูดน้ำนั้นนะครับตัวสีก็เหมือนกันนะครับตัวสีก็เหมือนกันนะครับเวลาเรา ทาลูกกลิ้งไปแล้วนะครับสีมันจะเยิ้มแล้ว นะครับสีมันจะเยิ้มออกมามันก็ทำให้ไม่เรียบเนียนแต่ถ้าสมมุติเรา ค่อยๆทานะครับมันก็ไม่เยิ้มก็มีนะครับมันก็ไม่เยิ้มก็มี แต่มันทำให้ตัวสีครับมันเป็นคลื่น มันเป็นคลื่นของพูดง่ายๆมันเป็นลายของไอตัวลูกกลิ้งอ่ะที่มันมี
ใช่มาที่มันเป็นฟองๆนะ
มันเป็นฟองๆของมันเนี่ย
เราไปดูส่วนที่เขาพ่นเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ยังพ่นไม่เสร็จ
พ่นไม่เสร็จใใช่ไหมคะ
ยังพ่นไม่เสร็จครับนี่เราเพิ่งพ่นไปประมาณสักรอบหรือสองรอบจริงๆมันต้องพ่นประมาณ3 ถึง 4รอบเดี๋ยวเราไปดูพ่นเสร็จข้างใน
ใช่ข้างในที่พ่นเมื่อวานแต่ว่าเนี่ยขนาดพ่นยังไม่เสร็จนะคุณผู้ชมเอาจริงมันดูลื่นตามันดูเรียบเนียนเลยค่ะเรียบเนียน
นะครับ อ่า มันดูเรียบกว่าครับมันดูเรียบกว่า
แล้วมันไม่มีคลื่นๆเหมือนที่คุณครูบอก
ใช่เดี๋ยวเราไปดูตัวคลื่นที่พอมันเป็นตัว
จริงใช่ไหมคะ
ลูกกิ้งเนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะทำให้ตัว คือโครงการของเราอ่ะผมอยากได้ ผมเป็นคนชอบผนังที่มันเรียบเนียนนะครับ
เพราะเราเริ่มตั้งแต่ skim coat แล้วล่ะ
ใช่
ส่วนมากจะไม่มีการ skim coat กัน เราก็เริ่มจาก skim coat เนี่ยขนาดรั้
ถูกต้องครับ ครับ
วบ้านกำแพงบ้านเนี่ยยังต้อง skim coat นะคุณผู้ชมทุกคน ตรงนี้ปล่อยเขาพ่นไปก่อนนะเพราะว่าฝั่งนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เขาพ่นไปแล้วเมื่อวานนะคะ รั้วสวยอลังการมากคุณผู้ชมชมกันมาเยอะเลยหลังจากโพสต์คุณครูว่าแบบโอ๊ยรั้วมันอลังการมาก
ใช่
คือบ้านเกรซตอนนี้เป็นราคาหลัก10 ล้านแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทุกคนถามว่าแล้วบ้านราคาเท่าไหร่ คือรั้วทำให้บ้านดูแพงขึ้นจริงๆเนาะ
ครับ
คุณครูเนาะใจประเด็นของรั้วที่เราพยายามออกแบบให้ดูสวยงามเพราะว่า
อ่า
จุดที่เราเห็นครั้งแรกก่อนที่จะเห็นบ้านอะเอาจริงเราก็เห็นรั้วก่อน
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวแพลนให้ดู ก่อนที่จะเห็นบ้านข้างในค่ะรั้วคือด่านแรกของการที่เราจะได้เห็น
มันคือความประทับใจแรกครับที่เวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาเราซื้อบ้านไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนลูกน้องเจ้านาย ญาตินะครับมาเที่ยวบ้านเราเนี่ย เขาก็ต้องเห็นรั้วเราก่อนเลยครับประเด็นแรกนะครับต้องเห็นรั้วเราก่อนเลย
เราจะไปดูแนวไหนกันดีคะ
นะครับก็
ตอนนี้ก็เก็บงานอยู่บางส่วนนะคะก็ได้เนาะ
อ่ะ ก็เนี่ยครับดูผนังนี้เห็นไหมครับก็ดู ความเรียบเนียน นะครับดูความเรียบเนียนของเขา
ลื่นอ่ะ
ครับ
จับไปนี่คือ นี่รั้วเหรอคะ <laughs> เรียบยังกับผนังบ้านแบบผนังบ้านยังบางบ้านยังไม่ได้เรียบขนาดนี้คือ
<laughs> ครับ
ใส่ใจจริงๆทุกอย่างโอเค
เนี่ยครับ
สวยมากเรียบเนียน
ครับก็จะเรียบเนียนนะครับมันก็จะไม่เป็นคลื่นของคลื่นน้ำที่เราใช้ในส่วนของ
อันนี้คือบางส่วนที่เราเก็บงานเนาะ
ใช่ครับ
ที่ว่าเราพ่นไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีเก็บงานบางจุดที่มัน
ใช่ครับ
อาจจะ
เป็นเก็บรายละเอียดตามหลังนะครับตรงนี้ อ่า
นี่ปั๊มมันอยู่ตรงนี้นะเราพ่วงไปแต่คนเมื่อกี้เห็นเขาพ่นกันอยู่
อ่า
ปั๊มมันอยู่ฝั่งนี้
นะครับ
โอเคอันนี้คือฝั่งที่เราทาพ่นอ่ะคุณผิดพ่นเดี๋ยวไปดูจุดที่เราลองทากันไหมสีเดียวกันนะคุณผู้ชม
ต้น ใช่ครับ
นี่คือฝั่งนี้นะคะ ตอนเราพ่นนะคะฝั่งนี้คือที่เราเอามาลองทากัน นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเนี่ยคือตัวของลูกกลิ้ง มันจะเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยทั้งที่ผนังเราเรียบแล้วนะคะ แต่ว่าตัวลูกกลิ้งอะค่ะจะทำให้ตัวเนื้อสีเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย
แล้วก็ ทีนี้พอเราทาแบบนี้มันก็จะทำให้เราเปลืองสี เพราะว่าเวลาถามว่าอันนี้มันทารอบแรก
ค่ะ
นะครับถามว่าเอ้ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยไหมมันไม่ใช่เราจะต้องทาจนกว่ามันจะทับไอ้ตรงที่เป็นรอยที่มันไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยครับ มันจะทับไปจนเป็นเนื้อเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะทำให้เราเปลืองสีมากๆนะครับจากแทนที่เราจะ ใช้เวลาในการ ทำสีเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็ทำให้เราประหยัดสีเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราต้องทาตัวรอบเนี่ยมากขึ้นเพื่อให้มันเก็บสีได้อย่างเงี้ยครับแต่อย่างเงี้ยเวลาเราพ่นไปเนี่ยตัวเวลาเราพ่นเนี่ยตัวเนื้อสีเราก็ไม่ต้องใช้เยอะนะครับไม่ต้องใช้เยอะแล้วก็ตัว ความเนียนนะครับความเนียนของตัวสีก็จะเนียนกว่าละเอียดกว่านะครับคุณผู้ชมลองนึกภาพนะไอตัวละอองสีอ่ะมันจะผ่านกาพ่นสีแล้วมันเป็นละอองฝอยๆออกมาได้อะมันต้องมีอนูอะครับเล็กแค่ไหนและอนูเนี่ยไปเกาะ นะครับไปเกาะตามพื้นผิว texture ที่เราต้องการมันจะเนียนมากนะครับตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับท่านผู้ชมดู มันมองด้วยกล้องไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นะครับแต่ผมอธิบายให้ฟัง ตัวผนังอันเนี้ย ตอนที่เราทาสีรองพื้นนะครับตอนที่เราทาสีรองพื้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้วิธีการพ่นนะครับเราใช้วิธีการทานะครับทารองพื้นไปก่อน แต่นะครับผิวที่ skim coat ไปแล้วใช้ลูกกลิ้ง นะครับใช้ลูกกลิ้ง ที่มาทารองพื้นเนี่ยมันจะเป็น ถ้าดูด้วยตาเปล่าครับมันจะเห็นผิว ที่มันไม่เรียบ นะครับที่มันไม่เรียบนะครับตรงนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวตอนสีจริงเราจะใช้กาพ่นสีพ่น อีกทีหนึ่งซึ่งไม่มีที่ไหนแน่นอนคือจะมีที่ผมนี่แหละที่ใช้กาพ่นสีพ่นบ้าน นะครับ
เพราะว่าเราทำจากงานรถมาก่อนถ้าทุกคนเห็นฝั่งนู้นธุรกิจของเกรซนะคะ ก็คือแบบ เรียบมาก่อน
แต่เรายังไม่ได้พ่นนะครับก็จะ skim coat ไว้ก็จะเป็นแบบนี้ให้คุณเกตเห็นคุณเกตบอกว่าถ้าอยากเห็นที่มันยังไม่พ่นมันจะเป็นยังไงก็ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับข้างในที่พ่นแล้ว นะครับ
ค่ะ
คุณเกตให้ผมฝากไปนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของกรรมวิธีการทำที่เราทำอยู่เนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าการสิ่งที่เราทำมันถูกนะครับและคนอื่นทำผิดไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ถูกหรือผิดนะครับมันเกี่ยวกับความรู้สึกการชอบกับไม่ชอบอย่างตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนชอบ เป็นคนที่พูดง่ายๆคือเป็นคนชอบงานละเอียด ชอบงานละเอียดเนาะเวลาทำอะไรก็ตามอย่างเช่นเรากำลังพูดถึงเรื่องสีบ้านเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบ พื้นผนังบ้านเนี่ยที่เวลาเราเข้าไปเนี่ยมันเป็นพื้นสัมผัสที่มันเรียบเนียน นะครับเพราะฉะนั้นการกรรมวิธีจะทำให้พื้นผนังที่เป็นผนังบ้านเรียบเนียนนะครับมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับแต่ว่า หลากหลายวัสดุด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นวิธีที่เราเลือกเอามาใช้
ในโครงการ
ในโครงการของเราเท่านั้นเองนะครับส่วน วิธีทั่วไปที่จะใช้ลูกกลิ้งทาอะไรทาเนี่ยครับมันก็แค่ต่างกันออกไปแค่นั้นเองนะครับ
แล้วแต่จะเลือกใช้
แล้วแต่จะเลือกใช้
อันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์
ใช่เราแชร์
วิธีการพ่นสีของรั้วโครงการน่านแกรนด์วิลเลจนะคะโอเคคุณครูงั้นวันนี้ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราตรวจงานต่อเลย
ใช่ครับ อืม ครับ โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ